ตื่นแต่เช้า ไม่เห็นแม่นางไปไหนไม่รู้ <laughs> ก็เลยเดินดู รอบๆบ้านนะครับ เดินดูรอบๆบ้าน นางไปไหนแต่เช้าไม่รู้ไม่บอกเลย นะ ก็เลยเดินดูรอบๆบ้าน อุ๊ย มีหน่อไม้ออกแล้วด้วย อุ๊ย ท่านผู้ชมมีหน่อไม้ออกด้วย โอ้ หน่อไม้งอกมาแล้วหนึ่งหน่อ โอ้ อุ๊ย สองหน่อ โอ้ มีหน่อไม้กินแล้ว โอ้ มีแล้วสามหน่อ โอ้ มีหน่อไม้สามหน่อ โอ้ มีหน่อไม้สามหน่อ อืม มีหน่อไม้กินแล้วครับท่านผู้ชม มีหน่อไม้กินแล้วครับ โอ้ มีหน่อไม้กินแล้ว เดินตามหาแม่ มาเจอหน่อไม้ครับ โอ้ มาเจอหน่อไม้ครับผม เดินตามหาแม่มาเจอหน่อไม้เฉยเลย อันนี้ก็รอบๆบ้านนะครับ เนี่ยต้นหญ้าคาขึ้นเยอะแล้วครับ หญ้าคาขึ้นเยอะแล้ว โอ้โห มาเดิน ตามหาคุณนายแม่ไม่เห็นแต่เช้าเลย โอ้ หญ้าคาขึ้นเยอะหนามาก โอ้ อันนี้ภายในรั้วบ้านนะครับเนี่ย ภายในรั้วบ้านหญ้าคาขึ้นเยอะ โอ้ โอ้ หนามาก โอ้ โอ้ หนาจริงๆเลย โอ้ มาเจอละ นึกว่าหายไปไหน <laughs> นึก นึกว่าหายไปไหนครับท่านผู้ชม คุณนายแม่นางมา นางมาดาย่า นางมาดาย่าที่บ้านน้องชาย น้องชายปลูกบ้านไว้ยี่สิบกว่าปีไม่ได้มาอยู่แล้วครับ ทิ้งไว้ให้ปลวกกิน นางก็เลย
ยาดอกขาว
ฮะ ย่าพี่แล้วก็
ยาดอกขาวค่ะไม่ได้เป็นแล้วค่ะ เอาไปอยู่
หญ้าดอกขาว
ปีกายนี้มันไม่ได้มาเฮ็ดมัน
เนี่ย อันนี้เหรอหญ้าดอกขาว
อืม
โอ้ แม่บอกว่าเป็นหญ้าดอกขาวนะครับ เป็นหญ้าดอกขาว
แต่ก้าวมันไม่ได้เฮ้อมันเกิด
อืม ไม่รู้เหมือนกันนะ กกเยอะสำเลอ กกสูงกกเยอะอยู่บ่
ไม่ชูไม่เยอะแล้วมันหาแพร่
พอมันแผ่ไปตามพื้นดิน
มันแพร่มันพื้น
มันก็เป็นหญ้าปกคลุมดินไง
ถ้ามันได้เกิดแล้วหาไปก็ไม่ได้ได้เลิกก็ดี
มันก็เป็นหญ้า มันมีไม่น้ำหรอวะ ไม่มีน้ำก็ไม่น่าจะมีปัญหา นะ พอดีมาดู เดินตามหาแม่ อุ้ยดูสิ แมงมากินครับผม
สามปีก็ฆ่ามีมดเนี่ยอันนี้
แมง แมงมากินครับผม แมงมากินต้นไม้ครับ
มันได้เกิดเลย
แมงมากินต้นไม้ครับพี่น้อง ป้ากลลำไย แมงกินซอยเบิดครับพี่น้องพู โอ้ย กกลำไยมันพู แมงกินซอยเบิดจังแมงยังกิน ใบเฮียนใบเตียนหมดเลยครับ ใบเฮียนใบเตียนหมดเลย อืม ใบเฮียนใบเตียนหมดเลย นะครับ อันนี้ต้นอ่า ลิ้นจี่ ต้นลิ้นจี่ไม่ติดดอกนะครับปีนี้ไม่ติดดอกไม่ติดอะไรเลยครับ ลิ้นจี่ไม่ติดดอก นางนึกยังไงไม่รู้วันนี้นางมาทำมาเผาขยะมาดายหญ้า นะครับ มาดายหญ้ารอบบ้าน นางขยันอะไรไม่รู้ นะ คุณแม่ ดู ตื่นเช้ามาก็ทำนู่นงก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  นะเดี๋ยวสายๆนางก็จะรดต้นไม้ที่บ้านละ นางก็จะรดต้นไม้ที่บ้านแล้วครับ ก็เลย ตื่นเช้ามาไม่เห็นคุณนายคุณนายไม่ได้บอกว่าไปไหน ก็เลยต้องมาดูนะครับ ว่าคุณนายมาทำอะไร ที่ไหนได้นางมาดาหญ้า นางมาดาหญ้ารอบบ้านนะครับ นางมาดาหญ้ารอบบ้าน แล้วก็ดูเผา เผาใบไม้แห้งนะครับ เผาใบไม้แห้งแล้วก็นี่มะม่วงหล่น มะม่วงหล่นนะครับผม โดนค้างคาวกินมั้ง ตาทามก็จะโดนค้างคาวกินนะครับ นะครับมะม่วงสุกนะครับผม มะม่วงแก้วมะม่วงแก้วมะม่วงอะไรไม่รู้ เก็บหมดแล้วแหละเหลืออีกนิดหน่อย เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ปีนี้มะม่วงไม่ค่อยดกครับผม เนี่ยครับผมเหลืออีกนิดนึง เหลืออีกนิดนึงนะครับมะม่วง ยังไม่ค่อยดกเลยครับ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่แต่ก็พอได้กินนะครับ แต่ก็พอได้กิน ต้นนู้นมะขามกำลัง ออกดอกครับผมกำลังออกดอกกำลังจะออกรุ่นใหม่นะครับ มะขามเตี้ยติดดินเลยนะครับผมมะขาม เตี้ยติดดินมากนะครับผม อันนี้ก็คือ ตามหาคุณนายแม่นะครับ ไม่เห็นนางแต่เช้าก็เลยมาเดินเลาะเลาะดูก็มาเจอนาง กำลังดาหญ้าอยู่ ที่บ้านน้องชายบ้านน้องชายปลูกบ้านมาตั้งยี่สิบกว่าปีก็ไม่เคยมาอยู่เลย นะ ปล่อยให้ปลวกกินปล่อยให้เป็นที่อยู่ของปลวกครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ ติดตามรับชมที่กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนครับผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม